สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ สี่ราศีเดือนกุมภาพันธ์ดวงมาแรงเรื่องโชคลาภ มาดูสี่ราศีดวงเดือนกุมภาพันธ์มาแรงกว่าเดือนที่ผ่านมา เพราะว่าได้โชคได้เงินโดดเด่นกว่าใคร เพื่อนมีรายละเอียดดวงมาแรงเรื่องโชคลาภพร้อมแล้วไปดูกัน ดวงสี่ราศีมาแรงเรื่องโชคลาภเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักที่อบอวลไปด้วยความสุข และโชคลาภ โดยเฉพาะสี่ราศีต่อไปนี้ที่ดวงโชคลาภมาแรงแบบไม่ทันตั้งตัวเตรียมตัวรับทรัพย์ ก้อนโตเงินทองไหลมาเทมามีเกณฑ์เป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดง จะมีราศีไหนบ้างนั้นไปติดตามกันได้เลย สี่ราศีเดือนกุมภาพันธ์ ดวงมาแรงเรื่องโชคลาภคือราศี ราศีมังกร ราศีกุม ราศีมีน ราศีกัน อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมให้รายละเอียดไว้ดังนี้ มาเริ่มกันที่ราศีมังกร 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ดวงการเงินโดดเด่นมีโอกาสได้รับเงินก้อนโตจากการเสี่ยงโชค หรืออาจได้ลาภลอยจากเลขที่บ้าน ต่อด้วยราศีกุม 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคม ดวงโชคลาภมาแรงแบบไม่ทันตั้งตัวอาจได้รับโชคจากการเสี่ยงโชค หรือมีคนนำโชคลาภมาให้ถึงบ้านมาดูราศีมีน 14 มีนาคมถึง 12 เมษายน ดวงการเงินพลิกผันไปในทางที่ดีขึ้นมีโอกาสได้เงินก้อนโตจากการทำงาน หรืออาจได้โชคลาภจากเลขที่บ้านสุดท้ายราศีกัน 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ดวงโชคลาภเปิดมีโอกาสได้รับเงินก้อนโตจากการเสี่ยงโชค หรืออาจได้ลาภลอยจากเลขที่บ้าน ขอขอบคุณ อาจารย์มงคล รอดเที่ยงธรรม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ